ครับวันนี้มีสองคำที่จะมาคุยกันก็คือคำว่าดวงและกรรม ดวงเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เราสัมผัสไม่ได้ที่มองไม่เห็น ดวงเนี่ยจะใช้ในการกำหนดชีวิตของตน ถ้าเกิดว่าเราไปเจอสิ่งที่ดี ก็จะมีคนบอกว่าเราดวงดี ทำบุญมาด้วยอะไร แต่ถ้าเกิดว่าเราไปเจอสิ่งที่ไม่ดี คนก็จะบอกว่าคนเนี้ยดวงไม่ดีเลย ช่วงเนี้ยดวงไม่ดีเลย แต่ที่จริงแล้วมันไม่ใช่ มันอยู่ที่การกระทำวิธีคิดช่วงจังหวะของเราเองมากกว่า ที่จะต้องไปเผชิญกับสิ่งต่างๆ ที่มันเข้ามาแล้วมันเป็นคุณต่อเราหรือมันเป็นโทษต่อเรา เราก็จะไปกำหนดโชคว่าดวงชะตาไม่ดีหรือสิ่งต่างๆ ซึ่งมันก็ไม่ใช่ซะทีเดียว แต่เรื่องแบบนี้ก็พูดมากไม่ได้ เพราะว่ามีทั้งคนเชื่อและคนไม่เชื่อ เพราะฉะนั้นก็ทำเป็นแบบกลางๆไว้ซะดีกว่า ส่วนกรรมก็คือการกระทำที่ประกอบด้วยเจตนา ถ้าเราทำที่มีเจตนาดี เขาก็เรียกว่ากรรมดี แต่ถ้าเกิดทำด้วยเจตนาไม่ดี ก็คือกรรมไม่ดี ซึ่งกรรมเนี่ยแหละครับ เป็นสิ่งที่ทุกคนคนอื่นสัมผัสได้ แม้กระทั่งเราเองก็รู้ว่าเราทำดีหรือทำไม่ดี โดยจิตสำนึกมันปรากฏอยู่ที่ตัวเราเอง ถ้าเกิดเราได้ทำออกไป แสดงออกไป สิ่งต่างๆ มันก็จะไปปรากฏกับคนรอบข้าง เขาก็จะเห็นว่าเราทำกรรมดีกรรมไม่ดี สิ่งต่างๆเหล่านั้นนะครับ มันก็จะทั้งส่งผลกระทบในแง่ลบและแง่บวกกับเรา เพราะงั้นถ้าเกิดทุกท่านอยากมีความรู้สึกดีๆ และให้คนรู้สึกดีๆกับตัวเราด้วย ก็ควรที่จะประกอบกรรมดี เริ่มต้นวันที่ 15 เลยก็แล้วกันครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 โอเคครับ วันนี้ก็สำเร็จภารกิจไปอีกวันหนึ่ง มีคำคมมาอย่างหนึ่งคือว่า เข้าเมืองตาหลิ่วให้หลิ่วตาตาม แต่ถ้าเกิดเราอยากจะตาสว่างหรือว่า รู้มากกว่าคนอื่น เราไม่ต้องหลิ่วตาครับ ลืมตาแล้วมองให้มันเต็มที่ เราจะได้รับโอกาสดีกว่าคนอื่น เพราะตาคือตาของเรา ไม่มีใครมากำหนดกฎเกณฑ์เราได้นะครับ ขอบคุณครับ